แมนซิตี้เอาจริงทุ่มเงินเตรียมคว้า 3 นักเตะรายนี้มาเสริมทัพในเดือนมกราคมเพื่อหวังเบียดลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูล ตลาดซื้อขายนักเตะพรีเมียร์ลีกอังกฤษคึกคักเหลือเกินนะครับโดยเฉพาะในฝั่งของคนมีตังอย่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับล่าสุดพวกเขาตกเป็นข่าวที่จะปิดดีลคว้า 3 นักเตะเข้ามาเสริมทัพในตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้นะครับคนแรกก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับกองหน้าทีมชาติอียิปต์อย่างโอมามามูสนั่นเองครับมามูสเป็นหัวหอกคนสำคัญครับของไฮทัฟแฟรงก์เฟิร์ตในศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาลนี้ครับหัวหอกทีมชาติอียิปต์วัย 25 ปียิงประตูให้แฟรงก์เฟิร์ตไปแล้วถึง 13 ประตูครับเป็นรองดาวซัลโวแล้วก็เป็นรองแฮร์รี่เคนครับดาวซัลโวของบุนเดสลีกาเยอรมันที่ทำไป 14 ประตูเพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ค่าตัวของมามูดนะครับอยู่ที่ราวๆ50 ล้านปอนด์เชื่อว่าดีลนี้ถ้าแมนซิตี้กล้าจ่ายจำนวนดังกล่าวนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาในการปิดดีลซึ่งการมาของมามูดก็น่าจะทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับสามารถ rotation นักเตะแล้วก็สลับปรับเปลี่ยนแท็กติกได้หลากหลายยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าในปัจจุบันกองหน้าตัวเป้าของทางแมนซิตี้มีเพียงแค่ตัวเลือกเดียวนั่นก็คือเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์นั่นเองครับส่วนคนที่2นะครับเป็นกองหลังทีมชาติอุซเบกิสถานนะครับอย่างอับดุลโคดิคูซานอฟซึ่งมีข่าวกับทางแมนซิตี้มาประมาณ 1 สัปดาห์แล้วนะครับซึ่งทางแมนซิตี้ก็เดินเรื่องเดินงานอย่างรวดเร็วนะครับหวังปิดดีลกองหลังวัย 20 ปีคนนี้จากสโมสรลองในลีกเอิงฝรั่งเศสให้ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าการเสริมแนวรับครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการเสริมแนวรับเพื่ออนาคตด้วยนะครับเพราะว่าคูซานอฟอายุเพียงแค่ 20 ปีแล้วก็เป็นกองหลังที่ได้รับการยกย่องว่ามีแววที่จะกลายเป็นกองหลังที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งของวงการลูกหนังยุโรปเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเขาอายุเพียงแค่ 20 ปีแต่สถิติต่างๆอย่างที่เคยทำคลิปไปนะครับว่าเขามีสถิติที่ดีโดยเฉพาะการจ่ายบอลขึ้นหน้ารวมถึงการจ่ายบอลทะลุช่องนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับค่าตัวไม่แพงเลยนะครับเมื่อเทียบกับฝีเท้าแล้วก็เมื่อเทียบกับความสามารถที่เขามีนะครับปัจจุบันแนวรับของแมนซิตี้มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บบ่อยมากๆครับทั้งรูเบน ดิอาสรวมไปถึงจอห์นสโตนขณะที่มาริโออาคันชีแล้วก็ทางนาธานอาเก้ก็ยังไว้ใจได้ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับทำให้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าจำเป็นต้องเสริมแนวรับเข้ามาอีกหนึ่งรายนะครับนอกจากนี้ครับกองหลังอย่างคูซานอฟเนี่ยก็ได้รับความสนใจจากบิ๊กทีมในยุโรปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางแมนยูไนเต็ดเรอัลมาดริดแล้วก็เปแอสเชด้วยนะครับดังนั้นเพชรเม็ดงามเม็ดนี้ครับทางแมนซิตี้ก็ไม่ต้องการที่จะปล่อยให้หลุดมือไปนะครับค่าเสียหายครับอยู่ที่ประมาณ 36 ล้านยูโรหรือราว 30 ล้านปอนด์ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับทีมเศรษฐีอย่างเรือใบสีฟ้าครับคนสุดท้ายก็ถือว่าเป็นตัวละครลับนะครับนั่นก็คือวิกตอร์ไลส์ครับเป็นกองหลังของสโมสรพาเมลัสอายุเพียงแค่ 18 ปีนะครับแต่ว่าที่สำคัญครับเขาเคยได้รับการจัดอันดับนะครับว่าเป็นนักเตะที่ฝีเท้าดีที่สุดคนหนึ่งของโลกนะครับโดยการจัดอันดับครั้งนี้เนี่ยเขามีการจัดอันดับนะครับนักเตะที่เกิดในปี 2006 มาเนี่ยมีนักเตะคนไหนที่ฟอร์มดี แล้วก็มีโอกาสที่จะก้าวเป็นนักเตะระดับโลกบ้างนะครับ แล้วก็มีชื่อของวิกเตอร์ไลด้วยนะครับ แล้วก็วิกเตอร์ไลเนี่ยก็จัดอยู่ในเกรดระดับต้นๆของดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของบราซิลร่วมกับเอนดริกส์นะครับกองหน้าของสโมสรเรอัลมาดริดด้วยนะครับ แล้วก็ค่าตัวของดาวเตะรายนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่ครับ อยู่ที่ราวๆ 40 ล้านยูโรนะครับ ก็ต้องถือว่าแมนซิตี้ก็มีการเดินหน้าแล้วก็เดินเครื่อง โดยเฉพาะการซื้อนักเตะเนี่ยพวกเขานอกจากดูที่ฝีเท้าแล้วนะครับ ก็ดูในเรื่องของอายุด้วยนะครับ เพราะว่าแมนซิตี้เองก็เตรียมที่จะปรับทัพใหม่แล้วก็มีการถ่ายเลือดนักเตะที่อายุมากๆเนี่ยออกจากทีมนะครับ แล้วก็จะทดแทนด้วยนักเตะดาวรุ่งแล้วก็อายุน้อยๆนะครับขณะที่เควินเดอบรอยน์นะครับสตาร์เบอร์หนึ่งของทีมอีกหนึ่งคนเนี่ยก็เตรียมที่จะอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาลนี้นะครับคาดว่าสโมสรก็จะไม่ต่อสัญญากับเควินเดอบรอยน์แล้วก็เจ้าตัวก็เตรียมที่จะไปค้าแข้งในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกานะครับเรียกได้ว่าฤดูกาลใหม่หรือว่าฤดูกาลหน้าเนี่ยมองข้ามช็อตไปเลยนะครับแมนซิตี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับแล้วก็การผลัดใบในครั้งนี้ของแมนซิตี้จะเป็นยังไงแล้วก็ยังคงรักษาความแข็งแกร่งได้หรือไม่น่าติดตามจริงๆถ้าได้นักเตะ3คนนี้นะครับกลับมาที่ฤดูกาลปัจจุบันก็น่าทำให้ทีมมีความแข็งแกร่งแล้วก็มีลุ้นที่จะไปเบียดลุ้นแชมป์กับลิเวอร์พูลในช่วงเลกที่2นะครับแม้ว่าลิเวอร์พูลจะทำแต้มห่างจากแมนซิตี้แต่ในช่วงหลังลิเวอร์พูลก็เริ่มสะดุดแล้วนะครับแล้วก็ขุมกำลังตัวสำรองของลิเวอร์พูลเองก็มีตัวเลือกที่ค่อนข้างน้อยแล้วก็จำกัดนะครับถ้าแมนซิตี้สามารถเร่งเครื่องเดินหน้าเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องรับรองว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงเลก2มีความสนุกเข้มข้นมากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญนะครับทีมระดับแมนซิตี้จะกาชื่อพวกเขาทิ้งไม่ได้เด็ดขาดครับนี่ก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่จะยกมาอัปเดตกันสำหรับข่าวสารของเรือใบสีฟ้าในวันนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้หรือว่ามีความคิดเห็นใดๆเกี่ยวกับตลาดซื้อขายครั้งนี้ของแมนซิตี้แล้วก็นักเตะทั้ง3คนสามารถคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝาก community ฟุตบอลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย @MT15 ไว้ด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ